ขอให้ดูให้ดีๆในข้อนี้แหละมันจะจะหลอก ให้เข้าใจผิดได้มากทีเดียว ข้อที่ว่าชนะความดีด้วยความดีอย่าชนะความชั่วด้วยความ ชั่วชนะความชั่วด้วยความดีอย่าชนะความชั่วด้วยความชั่ว อย่าน้ำโคลนล้างโคลน ไม่เท่าไรก็จะมีมนุษย์ ที่ไม่ควรเรียกว่ามนุษย์ เป็นคนที่มีสังคมนิยมบ้าเลือด จะล้างผลาญกันฆ่าฟันกันในโลกนี้ เราจะทำอย่างไร รู้จักหลบก็หลบไป แต่ถ้าออกโรงไปร่วมกันฆ่าเขานี่เราคงทำไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นพุทธบริษัท รู้ดีว่าทำอย่างนั้นไม่มีประโยชน์อะไร ก็เตรียมจุดไฟบ้าน รับไฟป่า คือมีธรรมะเพียงพอที่จะ ขจัด อธรรม แม้ว่าเราจะต้องตายไปเราก็ไม่ยอมเสียในส่วนที่เป็นธรรม จะเอาธรรมะไว้ แทนที่จะสงวนชีวิตไว้ อย่างที่ไม่มีธรรม ถ้าจะช่วยให้เป็นธรรมะได้อย่างไรก็จะ ช่วยกันหมดเลย เนี่ยสังคมนิยมตามทางธรรม แล้วจึงต้องเพิ่มคำเข้าไปข้างหน้าว่าสังคมนิยมที่ประกอบอยู่ด้วยธรรม ซึ่งอาตมาเคยใช้คำว่าธรรมิกะสังคมนิยม สังคมนิยมที่ประกอบอยู่ด้วย ธรรม ไม่ใช่สังคมนิยมที่ประกอบอยู่ด้วยความอาฆาตจองเวรโกรธแค้นน้อยเนื้อต่ำใจใช้กิเลสเข้า ใส่กัน สังคมนิยมอย่างนั้นไม่ประกอบไปด้วยธรรม ไม่เข้ากันได้กับพุทธบริษัท ซึ่งพุทธบริษัทคงจะยอมตายเองได้ดีกว่าที่จะไปทำอย่างนั้น ซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรมันไม่รู้จบ เนี่ยข้อที่ว่าเอาธรรมะเป็นที่พึ่งเอาพระเป็นที่พึ่งเอาศาสนาเป็นที่พึ่ง ก็หมายความว่าต้องทำถูกต้องในเรื่องนี้มันจึงจะเป็นที่พึ่ง เหมือนกับว่าที่แล้วแล้วมาแต่โบราณปู่ย่าตายายของเรามีธรรมะเป็นที่พึ่ง เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันไม่เกิดความแตกแยก จนเป็นศัตรูกันอย่าง อย่างถึงที่สุดนะ การทะเลาะวิวาทกันหรืออะไรกันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับสมัยนั้น สมัยนี้กลายเป็นเรื่องที่ว่าจะต้อง ฆ่ากันทั้งโลกหรือครึ่งโลก ความเข้าใจผิด ในคำว่า สังคมมนุษย์ หรือคำว่าโลกของมนุษย์ที่จะต้องเป็นอย่างไรจะต้องอยู่เป็นอย่างไร เนี่ยควรจะเศร้าสลดสังเวชเอามาล้อกันเล่น ว่าว่ามนุษย์เป็นมนุษย์กันถึงไหนแล้วโว้ย ที่มองเห็นว่าการฆ่ากัน คนละครึ่งโลกนี่เป็นของถูกต้อง มนุษย์ได้เดินมา ถึงขั้นนี้แล้ว มันเป็นมนุษย์กันอย่างไร มีสังคมนิยมเพื่อจะฆ่ากันฝ่ายโน้นมันก็มีพวกฝ่ายนี้มันก็มีพวกแล้วมันก็ฆ่ากันได้ นี่มนุษย์เดินขึ้นมาถึงขั้นนี้ นี่ก็เฮี้ยนก็ฮือรือที่จะยึดถือสัจจาภินิเวศอันนี้ ไว้ว่าเราจะแก้ปัญหาในโลกได้ด้วยการกระทำอย่างนี้ ล้อมนุษย์ ก็ คงจะไม่พ้นให้เราที่รวมอยู่ในนั่นคนหนึ่งด้วย ก็เรียกว่า ยุติธรรมดี ถึงแม้ว่าเราจะไม่รวมอยู่ในพวกนั้นแต่เราก็รวมอยู่ในโลกนี้ที่จะต้อง ลอยถูก ผลสะท้อนหรือว่าลูกหลงหรือว่าอะไรก็ตาม นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าล้อด้วยเหมือนกัน ช่างโชคดีอะไรที่เกิดขึ้นมาในยุคนี้ ได้เห็นอะไรแปลกๆแต่แล้วก็ไม่พ้นที่ว่าจะพลอยได้รับไอ้ ลูกหลงนะกับเขาด้วย เมื่อโลกมันปั่นป่วนถึงขนาดนี้แล้วก็มันไม่ก็ไม่ยกเว้นอะไรที่จะไม่กระทบกระเทือน ไม่โดยตรงมันก็โดยอ้อม นั่นทางที่จะ ปัดเป่ามันก็ คิดดูดีๆ จะเอาน้ำโคลนล้างโคลนหรือจะหาน้ำสะอาดมาล้างโคลน ถ้ามีธรรมะแท้จริงมาใช้ในแก้ปัญหามันก็เหมือนกับน้ำสะอาดล้างโคลน กระทั่งจะต้องล้างให้แก่ไอ้คนที่เราเห็นว่าเป็นศัตรู ที่เรียกว่าชนะความชั่วด้วยความดี ขอให้ทุกคนลองสรุปความดูทีว่าคำว่าสังคมนิยมนี้มีความหมายว่าอย่างไร ไม่ต้องเอาเรื่องเอ่อ การเมืองในปัจจุบันมาเป็นหลัก มันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวยิบมือเดียวเป็นความโง่ของมนุษย์ ชั่วไม่กี่ปี ก็จะนึกถึงความฉลาดของมนุษย์ที่มีมา หมื่นปีพันปีร้อยปี ควรจะเอาความฉลาดนั้นมาใช้ ก็จะแก้ปัญหา โดยไม่ต้องทำให้มันเสียเลือดเสียเนื้อ มากยิ่งขึ้นไปอีก ทุกคนก็มองเห็นแล้วก็พูดกันอยู่รู้กันอยู่ประกาศกันอยู่ว่ามันตายไปเท่าไรมันเสียอะไรไปเท่าไร หรือมันกำลังเดือดร้อนสำลักสายโดย อ้อมเอาโดยอะไรอีกมากมายเท่าไร ขอให้คิดดูอย่างนี้แล้วมันก็จะถอยกลับ คือมันจะสลดสังเวชจะหยุดยั้งในการที่จะประหัตประหารกัน อย่างที่ได้พูดไปตอนกลางวันว่าถ้าอยากจะทำบุญก็ขอให้ทำบุญในส่วนนี้ ทำบุญในส่วนที่ให้ศีลธรรมกลับมา ถ้าศีลธรรมกลับมาแล้วระบบสังคมนิยมในโลกนี้จะถูกต้อง ถ้าศีลธรรมหายไปหมดแล้ว ระบบสังคมนิยมที่ถูกต้องก็มีไม่ได้ มันก็มีระบบสังคมนิยมแห่งการเห็นแก่ตัว ในที่สุดมันก็ต้องบ้าเลือดน้ำก็ฆ่าฟันกันอย่างที่เรียกว่าเป็นมิคสัญญี เป็นสัตถันตรกัป คือกัปที่มันจะใช้อาวุธเป็นเครื่องตัดสิน ใช้ความมุทะลุดุดันของกิเลส เพื่อใช้อาวุธนั่นเป็นเครื่องตัดสินปัญหาต่างๆเป็นความโง่แบบหนึ่งในความโง่หลายๆแบบหรือหลายๆสิบแบบ ขอให้คิดหันหน้าหันหน้าไปทางพระธรรม ในทางธรรมะในทางศาสนา ซึ่งเป็นแบบฉบับของความถูกต้องที่ ได้ถูกต้อง เรื่อยมาตามลำดับเป็นการพิสูจน์ได้อย่างดี เพราะธรรมะนี่ เป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างไร พูดถึงคำว่าธรรมะแล้วก็ ก็ ก็เหลือวิสัยจะมาพูดให้หมดสิ้นได้ ทุกคนก็คงจะพอมองเห็นหรืออย่างเห็นว่าคำว่าธรรมะนี่มันกว้างขวางเท่าไร เป็นทุกแง่ทุกมุมอย่างไร ในบรรดา ที่เกี่ยวข้องกับไอ้เรื่องของมนุษย์เรา ถ้าใช้คำธรรมนี้ถ้าใช้คำว่าธรรมะคำนี้ไปตามหลัก ของภาษาแล้วมันไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะ คือธรรมะตามธรรมชาติ เนื้อหนังร่างกายอะไรทุกอย่างในในในคนนี้มันก็เรียกว่ารูปธรรม เป็นธรรมะ ประเภทที่มันเป็นรูป แล้วจิตใจมันก็เป็นธรรมะประเภทที่เป็นนามธรรม ความที่เป็นไปสัมพันธ์กันก็เป็นธรรมะเป็นนามเป็นความสัมพันธ์กันระหว่างรูปธรรมกับนามธรรม ถ้ารู้ได้โดยใจก็เป็นนามธรรม ถ้ารู้ได้โดยอายตนะธรรมดาสามัญก็เป็นรูปธรรม นี่มันเป็นสิ่งที่ ไม่มีทางรอดไม่มีทางหนีหรือไม่มีทางหลีกว่าอะไรที่มันไม่ใช่ธรรม นี่กฎเกณฑ์ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ก็ก็เรียกว่าธรรมการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อันนี้ก็เรียกว่าธรรม ผลเกิดขึ้นมาเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นอะไรก็เรียกว่าธรรมไปทั้งหมดเป็นกุศลธรรมอกุศลธรรม ความสุขก็เป็นธรรมความทุกข์ก็เป็นธรรมในฐานะที่เป็นเวทนา แล้วก็ต้องยอมรับ ว่ามันต้องเอาระบบของธรรม อย่างถูกต้อง มาใช้ มันจึงจะแก้ปัญหาได้ จึงจะไม่ต้องฆ่าฟันกันอย่างสัตว์ป่า ที่มันกัดกัน